โอ้โหน้องพี่ก้าจะบอกหมอไปเลย
ไลฟ์แล้วครับ ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
ทำไมล่ะพี่เสียดายน้อง
ไลฟ์อยู่นะครับ
ปีนขึ้นมาบนโต๊ะ มานั่งตรงโต๊ะจานน้องพีรู้ไหมป่ะ อยากกินหน่อย
กินไหมครับ
แล้วขออนุญาตปลุกตักเข้าปากเลย
อยากกินหน่อยเราเรากินหลายอย่างนะวันนี้อัญญา
อืม
อัญญา อัญญาอัญญา
พี่วาพี่วากินข้าวมันไก่ไหมลูก
รู้สึกว่าพ่อ น่าดึกเลย
มืดเลยไปนั่งกินข้าว
น้องเดินนี้ก็เดินนี้ แดงเลย
อร่อยนะจริง มันชอบมากเลย
ข้าวอร่อยนะข้าวมันไก่
อืมอร่อยมากเลย
มามี
น้ำจิ้มก็ดีด้วย
อร่อยแบบอยากจะเอาไปถวายพระเลย
มามีครับ มามี
นี่พี่วาลองกิน
พ่อพ่อ พ่อพ่อครับ
อร่อยมาก
ครับ
กินเม็ดหนึ่ง
แล้วถ่ายรูปสองคน
โอเคถ่ายรูปลูกมา
แล้วหนูมากินน้ำใครเนี่ย
จริงๆไม่อยากจะบังพ่อพ่อ
มากินน้ำพี่พี่ธีนะ
โอเค อ่ะ
กินน้ำมากินน้ำพี่ธี
ถ่ายเลย
กันเองอะเนาะ
ยิ้มยัง
อืม ไม่ใช่พ่อพ่อเอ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 อ
โอ้ยมืดหมดแล้ว
อืม
อ่ะไม่เอาลง กินข้าวกินโอ้ย
อุ้ย
เลอะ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 หนูมีขอเช็ดก่อน
โอ้โห
กินกันยังไงเนี่ย
โอ้โหทำไมอะเนี่ยมันเยอะอย่างนี้เหรอ
อย่าทำแบบนี้ลูกเปลือง
พี่ธีครับเขาไม่เขาไม่ได้กดค้างนะลูก
เปลืองเมม กินข้าวกินข้าว
เอาไว้ถ่ายรูป
ทำไมกินแล้วไม่ใช่แบบนี้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวหมดแล้วเติมให้ใหม่
ว่า
ไม่ใช่
อันนี้น้ำของพี่ธี
แม่เป็นเขากินหลอดถึงนี่เลย
มาเช็ดให้มามามาเช็ดให้มา
อะไร
ไปเช็ดไป
โอ้รังเกียจน้องเนาะ มันมีเข้าใจมีเข้าใจมีก็รังเกียจเหมือนกัน เวลาพ่อพ่อเขามาดูดหลอดของมามีเนี่ยมามีก็ไม่ชอบ
หมายความว่าไงวะ
กินไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดีอมไปทั้งไอ้นี่เลยไง แล้วเบบีก็คือไม่รู้ด้วยไงยืดด้วย
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราจะไปขายขนมนะเป็นที่รู้กัน
อ่า
ซึ่ง ช่วงเวลาที่เราไปเนี่ยอาจจะเหมือนคราวที่แล้วคือเด็กอาจจะผัดกันเข้าเพราะว่า อาจจะมีบางคนหลับบางคนตื่น
ไม่รู้นะไม่รู้
เออซึ่งเราก็อยากให้เขานอนให้เต็มอิ่มก่อนเพราะว่าเขาจะได้ไม่งอแง แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่จะขอความร่วมมือนะคะช่วงนี้มันมีโรคระบาดเยอะไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอความร่วมมือในการไม่เซลฟี่กับน้องๆนะคะ
อืม
แต่ว่าสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปฉ่ำเลยลง TikTok ฉ่ำเลยได้หมดแต่ว่าขอแค่ว่างดเซลฟี่นะคะ
ก็คือว่าถ่ายคู่นั่นแหละ
อืม
เอองดงดถ่าย
มาถ่ายรูป
เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเราก็
รูป เพราะเขาที่เราไปฉีดกลับมาแล้วเด็กป่วย
สารภาพเลย พ่อเป็นโควิด
ใช่
ใช่บีมก็เป็นโควิด
ผมเป็นโควิด
แล้วก็เด็กก็คือน้ำมูกน้ำมูก
แล้วเด็กก็น้ำมูก
ใช่
น้ำมูกแน่น
แต่ว่าดีแต่ว่าไม่ได้ตรวจไงแต่คิด
ช่วง อืม
ไม่เป็นหรอก
ว่าเด็กไม่เป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีอาการอืม
ถ้าเป็นเขาจะต้องหงุดหงิดกว่านี้
อืม
ภูมิต้านทานยังดีอยู่
ใช่แล้วก็เลยแบบว่า กลัว
ใช
<laughs> ไม่ใช่เรื่องของเรื่องคือกลัว
่ อันมีคนถามว่า
ไม่เวลาเด็กเป็นมันน่าสงสารกว่า
ไปก็คือไปที่เดอะมอลล์บางกะปิอะเนาะเป็นงานขอ่งพี่เอนะครับ
ใช เป็นงานของพี่เอสุภชัยนะคะ
โอเค
เขาจัดเอ่อมาสองสามวันแล้วมั้ยสองวันเนาะ
สองสามวัน
วันนี้วันที่เจ็ดสองวัน
พรุ่ง เออสองวันแล้ว
ก็ใครอยู่แถวบางกะปิก็ไปอุดหนุนได้นะครับจริงๆตอนนี้บูธก็มีอยู่ใครอยากลองชิมก่อนก็ซื้อได้หรือไม่ก็สั่งทาง
ใช่ สั่งทางออนไลน์ก็ได้แต่ว่าออนไลน์อาจจะแบบว่ารอนิดนึงเพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะ
ทาง ออนไลน์ก็ได้ คิวยาวมาก